สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะ หนูเลนะคะ สวัสดีอาจารย์บุญค่ะ
ครับ
วันนี้จะมาดูที่ราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ
อ่ะเวลาน้องเขาอ่อนหวานเราก็ต้องอ่อนหวานตามน้องเขาก็นุ่มๆหน่อยอะไรหน่อยเดี๋ยวน้องเขาตกใจ
ค่ะ ค่ะ
นะต้องพูดเพราะให้กดเสียงเขาไว้นะนี่คนเกิดลัคนาราศีพฤษภนี่เป็นไงมันก็บอกอยู่แล้วราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าคูโบต้าอึดอดทนเข้มแข็งได้ดีมาจากความอึดอดทนเข้มแข็งตั้งแต่เดือนตั้งแต่สามเดือนกรกฎามานี่นะฮะถึงสิงหานี่เป็นไงดาวพระศุกร์นี่ก็อยู่ตรงนี้เพ่งตลอด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เจ้าตาเนี่ยคนเกิดลัคนาราศีพฤษภตัวเนี้ยเป็นไงมาอยู่ในเรือนการเงินมาเล็งกับพระรหัสก็มีอะไรมีรายได้พิเศษตลอดมีอะไรมีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรทำนองนั้นมีรายได้พิเศษก็ได้อะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเวลามาอยู่เวลามาอยู่ที่ราศีเมถุนตัวเนี้ยไอ้ไอ้มาอยู่ร่วมกับพระราหูอยู่ตรงนี้ทำให้เจ้าตาเนี่ยไปโดนซึมโดนพระราหูที่ซึมซับเข้าไป
ค่ะ
ทำให้ดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดดาวพระศุกร์ของตนเกิดลัคนาราศีพฤษภตรงเนี้ยอยู่พระราพระราหูก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีความอะไรโลภลุ่มหลง
ค่ะ
นะเวลาอยากได้อะไรก็อยากได้แบบหมดเข่ง
ค่ะ
นะแล้วก็เกิดความหวังเกิดอะไรต่างๆตรงนี้นะครับสร้างภาพเจ้าตาสามารถที่จะสร้างภาพได้เก่งได้ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าตาแล้วก็จะมีความโลภความลุ่มหลงมากขึ้นอะไรขึ้นทำนองนั้นความหมายลักษณะอย่างนั้นอยู่กับพระราหูอยู่อย่างนี้แต่พระราหูอยู่ตรงเนี้ยนะอยู่ไอ้ไม่ไม่ถึงเดือนกันยาหรอกเวลาวันที่เท่าไหร่ไอ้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 เอาเอาตรงนี้ก่อนเวลาวันที่สามสิบไอ้สามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยยกเข้านี่
ค่ะ ค่ะ
คือเราทายเดือนกันยาถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
เวลาวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยสิงหาเนี่ยดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดเนี่ยยกเข้าราศีกรกฎตรงนี้มีมาตรฐานตำแหน่งได้อะไรได้ราชาโชคโฉลกเฉลา
ได้ราชาโชคเลยใช่ไหมคะ
ผล ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเด่นสง่าอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง
ค่ะ
ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีความหอมเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับสังคมคนหมู่มากทำนองนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เราอัดคลิปวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
อัดคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็คุณไอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยไม่ไม่อ่านว่าเพิ่งมาปล่อยคลิปอะไรทำนองนี้อัดวันที่ยี่สิบเจ็ดอัดก่อนแต่ลง Facebook ไว้อะไรไว้เพราะยังเปิดไม่ได้ถูกต้องไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูรายการนี้ให้ทำยังไงให้กดไปที่ ส่องทะลุฟ้า
ส่องทะลุฟ้าวี
วีสาม
จุดสาม นะคะ
อ่า วี สาม ถ้าเกิดว่าถ้าคลิปไม่มาไอ้
ค่ะ
วี สอง ไม่มี
ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปที่ วี จุดสอง ไม่มีนะคะ ให้ไปดูที่ส่องทะลุฟ้า วี จุดสาม นะคะ
อ่าทำให้เจ้าตาเป็นไงในตั้งแต่วันที่สามเดือนสิงหามานี่ก็ไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนี่
ค่ะ
จะได้อะไรชีวิตก็ได้มาง่ายได้ไม่ยากแต่การได้นะเป็นไงครับเลงกับพระเสาร์นี่
ค่ะ
ได้แบบขมขื่นพระอืดพระอม
ได้แบบขมขื่นเลยใช่ไหมคะ
อ่าได้แบบขมขื่นพระอืดพระอมอมทุกข์อะไรทำนองนั้นการที่จะได้มาอะไรมาได้แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาวันที่ยี่สิบเจ็ดดาวราศีเกิดยกเข้าราศีสิงห์ตรงนี้
ค่ะ
ไปอยู่ในภพพันธุเลงกับพระเกศเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับมรดกตกทอดเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้านรถสถานที่ประกอบการ
ค่ะ
เรื่องงานไร่สวนเนี่ยนะเรื่องงานไร่สวนตัวนี้ให้คุณแก่เจ้าชะตาเนี่ยนะครับได้มรดกตกทอดได้อะไรได้ทำนองนั้นหรือมีโอกาสที่จะอ่าเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเก่าๆกลับมาหาเรื่องอะไรทำนองนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ยส่วนในเรื่องเกี่ยวอะไรส่วนในส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหลังจากวันที่ยี่สิบสามกันยายนไปแล้วมีพระราหูตัวนี้ยกเข้าราศีพฤษภนะครับเข้าที่บ้านตนเองเรือนเกิดทำให้เจ้าตาเนี่ยไปมาพระราหูมาทับเนี่ยราหูทับรักละมิมักอลิรอนยาพังเลขคนวอจิตละทุลพานจองคืนจะคืนโทษทุรโยประหนึ่งบานบินบอดทุรสถานจะทุทะเบียนบินคือทำให้เจ้าตาน่ะมึนงงในรูปการต่างๆเหมือนน้ำทุกปากบอกไม่ถูกมึนงง
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับทำให้เจ้าตาน่ะมึนงงเกิดความโลภเกิดความลุ่มหลงแต่ที่ที่พระราหูอยู่ตรงเนี้ยเจ้าชะตาจะมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคืออะไรมีพระเสาร์ตัวเนี้ยอยู่ธาตุเดียวกันคือธาตุดินตีโคนกัน
ค่ะ
เลยทำให้เจ้าตาน่ะไปอยู่ในภพสุภะด้วยทำให้เจ้าตาได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนได้รับการเกื้อกูลแปดกับเจ็ดคู่มิตรใหญ่ทำให้เจ้าตามีโอกาสที่จะได้ของรักของฝากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอะไรได้สักอย่างในการช่วยเหลือทำให้ประสบความสำเร็จได้อะไรได้สักอย่างนะครับอันนี้โดยเฉพาะต่างชาติต่างศาสนานี่ดีมากให้คุณมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พระราหูนี่จะทับคุณไปทั้งหมดสิบแปดเดือนตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนไปแล้วนะครับอันนี้ก็ทับคุณไปตามนี้นะอ่าแล้วก็ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับไอ้การเงินเป็นไงดาวการเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ดาวการเงินเนี่ย ตั้งแต่ สิบเอตั้งแต่วันที่ สองกันยายนเวลา สิบสามจุดสองหนึ่ง น.ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในอยู่ไปอยู่ในอยู่ในบ้านที่สองการเงินเป็นเกษตร ก็มีมาตรฐานเป็นก็มีมาตรฐานไปเกษตรก็ไปถึงความมั่นคงความเข้มแข็งความยั่งยืนความคงทนถาวรมีศักยภาพ
ค่ะ
ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีศักยภาพทางการเงินในสักอย่าง
ค่ะ
ในในเรื่องเกี่ยวกับการเงินและสิ่งที่ได้มา เวลา อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้วันที่เท่าไหร่นะที่ย้ายเข้าเนี่ย นะวันที่เท่าไหร่วันที่สองกันยายนเวลาสิบสามจุดสองหนึ่ง
ค่ะ
น.ยกเข้านี่ เวลาสิบหกกันยายน
วันวันที่สิบหก
มีพระอาทิตย์ตัวนี้ยกเข้าทับเรือนไอ้ทับดาวการเงิน
ค่ะ
อยู่ในภพปุตตะ ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีโอกาสที่จะไป มีการติดต่อการเจรจาการวิ่งเต้นการใช้สื่อภาษากระดาษ paper เนี่ยนะมีการ บอกกล่าวเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรสักอย่างชีวิตมันจะเกิดลักษณะอย่างนี้ได้ นะครับตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมเป็นต้นไป
ค่ะ สิบหก สิงหาเป็นต้นไปนะคะ
อ่าสิบหกกันยาดิ
สิบหก กันยา
อ่าสิบหกกันยาเป็นต้นเพราะเราทายเดือนกันยาถูกไหม
เพราะเราทายเดือนกันยาค่ะ
อ่า ดาวการเงินเนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบสองกันยายนไปแล้วดาวการเงินจะอยู่เข้าราศีตุลอยู่ในภพอริ เล็งกับอังคาร ก็มีปากมีเสียงกันเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
การเงินมีปากเสียงนะคะ
การมีปากเสียงการเงินเนี่ยกับใครมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วน และมีปากเสียงกันอะไรกันนะครับ มีทัศนคติไม่ตรงกันอะไรกันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในทำนองนี้นะครับอันนี้
ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นนี่ นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองก็ต้องดูให้ดีเพราะเพราะว่าจะเกิดวิวาทวิวาทเกิด ปัญหาได้อะไรได้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไป
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปยี่สิบเจ็ดถึงสี่ตุลาใครก็ตามที่ว่าไปกู้แบงก์ การยื่นเอกสารสัญญา เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย ดาวพุธตัวนี้เพนก็มีโอกาสจะอนุมัติได้อะไรได้ให้การช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้อะไรได้ นะตั้งแต่ยี่สิบสองถึงวันที่สี่ตุลาคม
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเงินกู้ การขอกู้การขอเบิกเนี่ยดีในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับอันนี้ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับคู่
ความความรักนะคะ
อ่าคู่ครองความรักหุ้นส่วนผู้ร่วมคู่ดีคู่พันธสัญญา คือดาวอะไรคือคือเป็นดาวอังคาร เห็นไหมดาวอังคารในดาวคู่ครองคนรักเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยอยู่ข้างหลังบ้านเห็นไหมหลังบ้านลัคนาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเอาคู่ครองไปซ่อนไว้ไปเม้มไว้ไปบกไว้ไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครรู้ นะ แต่ดาวคู่ไปไงไปเดินอยู่ในเขตอะไรชนิดโทที่หนึ่ง ไปโดนพิษเห็นไหม
ค่ะ
พิษสามลูกเนี่ย ทำให้เจ้าตาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับความรักความใคร่นี่เป็นไง พิษพิษพิษนาคไปถึงอะไรพิษนาคก็ไปถึงว่าพิษที่ไม่เคยไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดดันเกิดภัยอ่ะภัยที่จะเกิดเนี่ย
ค่ะ เรื่อง เรื่องที่ไม่คาด
ก็จะทำให้เกิดพิษได้อะไรได้ทำนองนั้น
ค่ะ
นะ
เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันใช่ไหมคะ
อ่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนว่าจะเกิดดันเกิดนี่และโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
นาคนี่ก็ไปถึงพวกเกี่ยวกับรถยนต์นะพวกเกี่ยวกับการเดินทางรถยนต์พวกเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานอะไรทำนองนี้กัดต่อยได้อะไรได้โดยเฉพาะน้ำท่วมเนี่ยนะในช่วงที่น้ำท่วมช่วงนี้ภาค
ค่ะ อืม
ภาคเหนือนี่ก็มีโอกาสที่จะ โดนพิษได้อะไรได้นะครับอันนี้
ค่ะ
พระดาวคู่ครองเนี่ยนะ จะเป็นสภาวะอย่างนี้ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ไปจนถึงวันที่สิบ กันยายน
สิบกันยานะคะ
เวลาสิบกันยายนดาวคู่ครองคนรักตัวนี้เกิดการพักขึ้นมาเกิดการพักก็คือว่าไม่เดินเดินถอยหลัง มันก็หมายถึงว่าความรักของคนเกิดลัคนาราศีพฤษภตัวนี้มันเกิดการชะงักชะงันขึ้นมาเกิดการถอยหลังขึ้นมา
อืมค่ะ
ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องเกี่ยวกับความรักความใคร่เรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เวลาวันที่ไอ้ยี่สิบสองไอ้กันยายนดาวพุธเนี่ยยกเข้านี่ มา มาอะไรมามามาเลงกับดาวคู่ครองคนรักในอังคารตัวนี้ก็เกิดปากเสียงวิวาทวิวาทเรื่องเกี่ยวกับคู่นี่
ค่ะ
นะครับคุยอะไรไปก็ติดขัดหมดทัศนคติไม่ตรงกันอะไรกันมีปัญหามีอุปสรรคทางความคิดความอ่าน
ค่ะ
การพูดในทำนองนั้น นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ดาวคู่ครองคนรักเนี่ย นะครับดาวอังคารตัวนี้ นะ มีเริ่มเดินถอยหลังที่สิบกันยานะที่ว่าเริ่มเริ่มติดขัดเริ่มอะไรต่างๆตัวนี้ แล้วก็มีวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
เมื่อกี้วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปแล้วเกิดปากฉีกไอ้เกิดปากเสียงวิวาทะนะวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยดาวคู่ครองคนรักองศาตรงกับพระเกศ มีโอกาสที่จะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนในเรื่องเกี่ยวกับความรักความใคร่เรื่องเกี่ยวกับเพศอะกับเพศตรงข้ามได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ วันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่สามสิบนี่ ดาวคู่ครองคนรักองศาตรงกับพระเสาร์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังมีโอกาสที่จะเกิดการแตกหักฉีกขาดในเรื่องเกี่ยวกับความรักความใคร่ได้ เรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วน เป็นช่วงที่เจ้าตาไม่ควรเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักหุ้นของหุ้นส่วนไอ้ผู้ร่วมคู่ดีคู่พันธสัญญานี่ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบกันยายนนี่ดาวคู่ครองผู้ครองคนรักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงาน ดาวการงานมีพระเกศรออยู่ พระเกศเนี่ยที่เรือนการงานเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันที่สามสิงหาคม
ค่ะ
แล้วก็ดาวการงานเข้าที่สามสิงหามันอยู่ในเรือนจันทร์เพ็ญด้วยดาวการงานมีจันทร์เพ็ญอยู่ แสดงว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยต้องมีความอะไรมีความสว่างมีความอะไรมีความโชคดีอะไรสักอย่างหนึ่งทำนองนั้น
ค่ะ
พระเกศอยู่งานอะไรดีที่สุดงานเกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวข้องกับ อ่าที่เกี่ยวข้องกับศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณอย่างนี้ดีมากหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนตัวนี้
ค่ะ
ให้คุณหรือเกี่ยวกับการงาน แล้วก็ดาวการงานเนี่ยเป็นไงมาประทับที่ดาวการงานเข้าบ้านวันที่ยี่สิบสามกันยายน เวลาการงานเข้าบ้านก็ไปถึงอะไร งานเข้ามาในบ้านเห็นไหมครับอันนี้นะดูดินะ งานเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
ก็เป็นงานตีโกกับพระเสาร์นี่ก็จะมีความโชคดีเรื่องเกี่ยวกับการงานอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะงานตัวเนี้ย สุภะแปลว่าอะไรสุภะแปลว่าการอบอุ้มการปกป้องการดูแลการรักษา การช่วยเหลือ
จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ปะคะ
อ่าก็จะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ให้ให้มันช่วยเราได้ถือว่าใช้ได้นะเออนะ
ค่ะ
ก็ก็จริงๆแล้วพระเสาร์ตัวเนี้ย อาจจะเป็นใครอาจจะเป็นคนลากหญ้าก็ได้ที่ช่วยเรา
ค่ะ
เด็กๆโรงงานใช่ไหมรากหญ้าที่ทำงานให้เราเด็กคนที่ว่าต่ำกับเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเราเลยเรื่องเกี่ยวกับงานขยันขันแข็งช่วยงานอะไรต่างๆตัวนี้นะ
ค่ะ
อ่า และโดยเฉพาะหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยดาวพระเสาร์ตัวเนี้ยไม่พักแล้วเดินปกติก็จะยิ่งทำให้พระราหูตัวนี้ดีขึ้นการงานตัวนี้ดีขึ้น นะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดมีพระศุกร์เนี่ย ตัวเองเนี่ยมา เลื่อนเข้ามานี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเข้าราศีสิงห์มาเล็งกับมาเล็งกับใครมาเล็งกับพระเกศในเรือนการงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานเก่างานงานมรดกตกทอดงาน งานอะไรงานพิเศษงานลึกลับโดยเฉพาะงานศักดิ์สิทธิ์ดีมาก
อืม ค่ะ
หรืองานแดนไกลต่างชาติต่างศาสนาก็ได้อะไรได้
ค่ะ
เพราะงั้นในดาวการงานเนี่ยของเกิดลัคนาราศีกันเนี่ย น่าจะดีเพราะอะไรเพราะว่ามันจันทร์เพ็ญอยู่มีจันทร์เพ็ญอยู่
การงานดีนะคะ
อ่าการงานเพ็ญนะฮะต้องใช้คำว่าเพ็ญดีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง การเงินคู่ครองคนรักนะ
ค่ะ
ก็ไอเอาเรื่องไอเรื่องเอาเรื่องลูกนี่ก็ได้เรื่องลูกเลย เรื่องลูก
ค่ะ
เรื่องลูกเนี่ยเป็นดาวพุธอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่วันที่ อ่า ตั้งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่ สองกันยายน นะครับสองกันยายน เวลาเวลาวันที่สิบหกสิงหากันยายนดาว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 อาทิตย์มันยกเข้านี่
ค่ะ
ก็เรื่องเกี่ยวกับโลกก็มีการไอ้มันมีการพูดคุยกันมีการตกลงกันเงื่อนไขกันอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวหลังจากวันนี้เข้าไปเนี่ยหลังจากยี่สิบสองเข้าไปเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว นะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรกันแล้วนะมีปากเสียงกับลูกกับอันนั้นแหละกับบริวารกับอะไรทำนองนี้
ค่ะ
นะกับลูกกับบริวารอะไรต่างๆตรงนี้ได้นี่
ค่ะ มีปากเสียงกับลูกนะคะ
อ่า อ่า นะเพราะฉะนั้นนี่คนเกิดลัคนาราศีพฤษภในรอบเดือนกันยายนเนี่ยนะเป็นไปตามนี้
ค่ะ
อ่ะคุณเลยคุณสรุปให้กับชาวบ้านไอ้ให้ผู้ฟังฟัง
สรุปชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ อาจจะมีอุปสรรคกับคู่ครองนะคะ คุยกันอาจจะมีเรื่องที่ขัดใจกันบ้างนะคะ แล้วก็มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนในส่วนของการเดินทางนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนตรงนี้ต้องระวังสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ในส่วนของการงานมีความโชคดีค่ะ ถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้จะยิ่งโชคดีมากนะคะ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะ แล้วก็ให้ระวังในส่วนของ เอ่อการมีปากเสียงกับลูกนะคะ สำหรับสรุปของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนตัวหนูเองเป็นแฟนรายการของอาจารย์อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าใครสนใจอยากสมัครเข้ามาสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะผ่าน
สมัครเรื่องอะไรสมัครมาทำพิธีกรลักษณะอย่าง
สมัครเป็นพิธีกรคู่กับอาจารย์นะคะค่ะได้เลยผ่าน
อย่างเล อ่าได้เลย
Facebook หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะคะ
อ่าทุกคนสามารถมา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 อะไรมาจัดรายการกับอาจารย์ได้
ทุกคนสามารถมาจัดรายการกับอาจารย์ได้เหมือนที่เลทำนะคะ
อ่า อ่า โอเค
ค่ะ